เอาละครับอาจารย์ครับเราจะมีหนึ่งพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยนั่นก็คืออ้อยนะครับผมอาจารย์ครับเรา นำผลิตภัณฑ์ เอสแมททริกซ์ ของเราไปใช้กับอ้อยนะครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
การใช้ เอสแมททริกซ์ กับอ้อยเนี่ยครับหลายเกษตรกรหลายๆคนที่นำไปใช้แล้วเนี่ยเรามี feedback หรือผลกลับมาได้ค่อนข้างจะดี อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของค่าความหวาน
ครับ
เมื่อค่าความหวานมากเนี่ยเขาจะทำให้โรงงานน้ำตาลเนี่ยสามารถแปลงเป็นน้ำตาลทรายได้มากขึ้น
ครับผม
อันที่สองคือผลผลิตของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้นมากๆอาจารย์มีตัวเลขอยู่ในตอนช่วงสุดท้าย
ครับ
และอันที่สามปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตอ้อยอันดับต้นๆของโลก และก็ส่งออกเป็นน้ำตาลทรายขายไปทั่วโลกนะครับ เป็นอันดับต้นๆของโลกเราก็ว่าได้ปัจจุบันนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญเรื่องของสารเคมีตกค้างในผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร
ครับ
เอสแมททริกซ์ จะช่วยทำให้มูลค่าของน้ำตาลทรายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้เป็นอย่างดีครับ
ครับอาจารย์ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ เอสแมททริกซ์ กับอ้อยนะครับอาจารย์ครับอ้อยเราแบ่งเป็นกี่ประเภทกี่พันธุ์ครับอาจารย์
โดยทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยอ้อยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เราเคี้ยวขายตามรสผลไม้ต่างๆอ่าอันที่สองก็คืออ้อยที่เราคั้นคั้นน้ำเอามาเป็นน้ำอ้อยอ่ากลุ่มที่สามก็คือที่เราจะคุยกันในวันนี้คืออ้อยที่เข้าโรงงานเพื่อทำน้ำตาลทราย
ครับ เป็นอ้อยสำหรับทาน ครับผม ครับ ครับผม
ก็มีทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกัน
มีสามกลุ่ม
ครับ
แล้วก็แบ่งไปตามหมวดนะครับอาจารย์ทีนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับเราสามารถนำผลิตภัณฑ์
ครับ
เอสแมททริกซ์ ของเราไปใช้ต้องใช้อย่างไรครับอาจารย์ถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับต้นอ้อยเนี่ยนะครับ
การใช้ เอสแมททริกซ์ ในอ้อยเนี่ยครับ อ้อยเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียว สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด สาม ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่อนพันธุ์หรือพันธุ์อ้อยนั้นเกษตรกรต้องหาพันธุ์แล้วก็ท่อนพันธุ์ที่เรียกว่ามีความสมบูรณ์ให้ผลผลิตสูงเนี่ยเอามาเริ่มต้นก่อน
ครับ
การเริ่มต้นนั้นนะครับสำหรับอ้อยนั้นนะครับ ในเรื่องของที่ทำให้ผลผลิตสูงเนี่ยเรามาดูแลเรื่องของท่อนพันธุ์กันก่อน
ครับผม
ถ้าอ้อยที่เป็นท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์เนี่ยเวลาการปลูกนะครับ บางทีเราจะใช้ ผลิตภัณฑ์ เอสแมททริกซ์ ไปแช่หรือไปชุบเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก เพราะต้องใช้พื้นที่มากและปริมาณท่อนพันธุ์ที่ปลูกอ้อยเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยเยอะ
เยอะครับท่อนพันธุ์ท่อนหนึ่งประมาณกี่เซนครับอาจารย์เวลา
ส่วนใหญ่เขาจะใช้ท่อนพันธุ์คือใช้ลำต้นของอ้อยเนี่ย
สามพัน ครับ
ความยาวนะครับ แล้วก็มาตัดเป็นท่อนท่อน
เป็นท่อน
ท่อนหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนหรือบางแปลงเขาอาจจะปลูกทั้งท่อนเลยก็ได้นะครับ
สามสิบเซน ปลูกปลูกทั้งต้นปลูกได้ทั้งต้น
ได้วิธีการง่ายๆ คือปลูกยังไง หรือเคยปลูกเดือนไหนก็ให้เกษตรกรเนี่ยปลูกเดือนนั้น
ครับผม
พอปลูกเสร็จขั้นตอนที่สำคัญก่อนที่จะกบดินหรือจะเอาดินมากบท่อนพันธุ์นั้นนะครับ
กบท่อนพันธุ์ครับ
เทคนิคพิเศษตรงนี้เลยต้องเน้นสำคัญมากๆนะครับ คือเราจะใช้ เอสแมททริกซ์ สูตรหนึ่ง อัตราการใช้เนี่ยประมาณ สิบห้า ซีซี หรือ หนึ่ง ฝาผสมน้ำประมาณ ยี่สิบลิตรอ่าแล้วก็ฉีดไปบริเวณท่อนพันธุ์นะครับเมื่อฉีดเสร็จก็จึงให้เกษตรกรหรือเจ้าของแปลงนั้นค่อยเอาดินเนี่ยกลบมา
ยี่สิบลิตรครับ ฝังกบท่อนพันธุ์ลงไป
ครับ
นะครับ
ในการฉีดเนี่ยเพื่ออะไรครับหนึ่งนะครับเพื่อกระตุ้นให้อ้อยเนี่ยนะครับมันสามารถแตกตาได้แตกรากได้และที่สำคัญส่วนใหญ่อ้อยเนี่ยจะปลูกรอฝนเมื่อเราฉีดอย่างนี้มันจะช่วยทำให้หนึ่งนะครับเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงท่อนพันธุ์ได้และที่สำคัญคือมันถูกแดดถูกฝนเองครับมันมีอยู่ในภาวะธรรมชาติเนี่ยมันจะสามารถทนแดดทนฝนได้มากกว่าปกติ
ครับ ครับคือถ้าฝังกบท่อนพันธุ์ไปแล้วฝนไม่ตกก็
ใช่
ท่อนพันธุ์ก็จะอยู่ได้นานกว่าปกติไหมครับอาจารย์
ใช่ อยู่ได้นานกว่าปกติ
อ๋อครับผม
นะครับเมื่อเราทำอย่างนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ระยะเวลาต่อไปเราจะใช้ เอสแมททริกซ์ ตอนไหนให้นับจากต้นที่เริ่มงอกขึ้นมาเหนือพื้นดิน
ครับ
ไม่นับวันปลูกอ่าเริ่มแตกใบขึ้นมา
หมายถึงแตกแตกเริ่มแตกใบ ครับผม
ให้พ้นมานับเป็นวันที่หนึ่งนับไปต่ออีกสิบห้าวัน
ครับผม
พอสิบห้าวันนะครับเราต้องเริ่ม ตารางการใช้ เอสแมททริกซ์ เราได้เลยเมื่อครั้งที่หนึ่งก็ใช้ เอสแมททริกซ์ สูตรหนึ่งอัตราการใช้คือ สิบห้า ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นไปหนึ่งครั้งก่อนครับ
หนึ่งครั้งครับ
หลังจากนั้นอีกสิบห้าวันคือเมื่ออ้อยเนี่ยอายุได้ประมาณสามสิบวันก็ใช้สูตรเดิมเลยคือ เอสแมททริกซ์ หนึ่ง นะครับ สิบห้า ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดอีกหนึ่งครั้งเหมือนกัน
เหมือนกันก็คือสามครั้งแรกตั้งแต่ท่อนพันธุ์นี่ก็ใช้สูตรหนึ่งอย่างเดียว
อย่างเดียวครับอ่าพอเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็ทิ้งเวลานะครับไปเป็นสามสิบวัน
นะครับ
นะครับเพราะ
ก็ขยับขยับวันออกไปนะครับเป็นสามสิบวันครั้ง
ขยับ อ่าครับก็เป็นสามสิบวันก็สรุปว่าถ้าอ้อยอายุครบหกสิบวัน
ครับผม
หรือประมาณสองเดือนเราก็ใช้สูตรหนึ่งนะครับ สิบห้า ซีซี ร่วมกับ เอสแมททริกซ์ สูตรสอง สิบห้าซีซี
ห้า
ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรในการฉีดพ่นเข้าไปครับนะครับคราวนี้ก็ฉีดง่ายๆไป
ครับผม ครับผม
ขั้นตอนนี้นะครับบางแปลงที่มีการระบาดเช่นของหนอนกอหรือหนอนเจาะลำต้นของอ้อยนั้นนะครับให้เราสามารถใช้ เอสแมททริกซ์ สูตรสี่นะครับสูตรสี่สามารถใช้ร่วมกับในระยะขั้นตอนนี้ได้เลยครับ
ในและที่เราฉีดคือสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าป้องกันตรงนี้เรื่องของแมลงศัตรูพืชรบกวนก็ผสมเอฟเอ็กสูตรสี่ไปด้วยครับอาจารย์แน่นอนครับอาจารย์พืชอ้อยนะครับก็มีเรื่องของโรคที่เกิดจากพวกเชื้อราเชื้อราแบคทีเรียไปด้วยครับอาจารย์
ครับ ใช่ ครับ ได้เลยครับ ครับ ครับ
แนะนำให้ใส่ผลิตภัณฑ์เอฟเอ็กสูตรสามลงไปพร้อมกันได้หรือเปล่าครับอาจารย์
คือถ้ามีปัญหาแปลงนั้นมีปัญหาเรื่องโรคเราก็สามารถใช้สูตรสามร่วมเพิ่มเติมได้เหมือนกันครับ
ครับ ครับก็เป็นการป้องกันแมลงด้วยเป็นการป้องกันโรคนะครับแล้วก็รวมถึงแมลง
ได้ครับ ได้ ครับ
ครับ
แล้วพอพอหกสิบวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ทิ้งช่วงห่างไปอีกสามสิบวันนะครับก็เมื่ออ้อยอายุได้ประมาณเก้าสิบวันหรือสามเดือนเราก็ใช้สูตรเดิมครับสูตรหนึ่งสูตรสองหรือจะสูตรสามหรือสูตรสี่ร่วมด้วยได้ก็ฉีดไปอีกหนึ่งครั้งครับก็เป็น
ครับ ครับผม
เมื่ออ้อยอายุได้เก้าสิบวัน
ครับ
นะครับแล้วอีกสามสิบวันทิ้งระยะ ห่างไปก็เมื่ออ้อยอายุได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันสี่เดือน
ใช้สูตรเดิมนะครับใช้สูตรเดิมสูตรหนึ่งสูตรสองถ้ามีปัญหาเรื่องโรคหรือปัญหาเรื่องแมลงก็สามารถบวกสูตรสามและสูตรสี่เข้าไปร่วมกันได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับก็พออายุไปประมาณอ้อยได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยต้นอ้อยเขาจะสูงมากนะครับถ้าดูในภาพนะครับสูงมากเราไม่สามารถเข้าไปฉีดได้แล้วเราก็หยุดแค่นี้ครับ
ก็ไม่ต้องฉีดแล้วนะครับผม
ไม่ต้องฉีดแล้วครับเห็นไหมครับไม่ต้องฉีดแล้วก็ทีนี้ก็รอการเก็บเกี่ยวทีนี้อ้อยนี่นะครับมันขึ้นอยู่การเก็บเกี่ยวขึ้นอยู่กับพันธุ์บางพันธุ์อายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็เก็บเกี่ยวได้บางพันธุ์ก็อายุประมาณหนึ่งปีถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ครับ ครับอาจารย์แน่นอนครับเราอาจจะเปรียบเทียบได้ท่อนก็เรียกว่าอ้อยที่ไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอสเมทิกกับใช้ปุ๋ยเคมีจะอาจารย์จะมีภาพที่แสดงเห็นความแตกต่างหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ อืม อ๋อมีครับแล้วก็มีตัวอย่างของเกษตรกรนะครับตัวอย่างของเกษตรกรที่นะครับอันนี้นำผลิตภัณฑ์มาใช้
นำผลิตภัณฑ์ไปใช้นะครับเอสแมทริกซ์ของเรานั่นเอง
อันนี้เป็นตัวอย่างของเกษตรกรท่านนี้เขาอยู่ที่วัดทรัพย์สมบูรณ์
วัดสับสมบูรณ์จังหวัดลพบุรีครับผม
จังหวัดลพบุรีนะครับเป็นตัวอย่างของเกษตรกรคือนายวีระแอมสว่าง
ครับผม
นะครับ ท่านเกษตรกรรายนี้นะครับปลูกอ้อยเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างการใช้ เอสแมททริกซ์ นะครับแล้วก็การใช้ปุ๋ยเคมีตามปกตินะครับท่านเกษตรกรรายนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับภาพต่างๆที่เห็นเนี่ยในการความแตกต่างนั้นนะครับเมื่อใช้ เอสแมททริกซ์ แล้วนะครับลำต้นของอ้อยเนี่ยครับจะยาว
จะยาว
ข้อป้องจะสมบูรณ์
ครับรู้สึกจากภาพนะครับที่ผมเห็นก็คือลำข้อป้องระหว่างจะยาวมากนะครับก็ลำต้นเนี่ยจะเรียกว่าเส้นรอบวงกลมจะเยอะ
ครับ ใช่ครับ เยอะขึ้นนะครับ สรุปนะครับแปลงนี้นะครับเมื่อเราใช้มาเนี่ยครับเราตอนแรกเนี่ยครับเราไปสามารถวัดค่าความหวานนะครับเราเข้าไปในแปลงของเกษตรกรเลยครับไปวัดค่าความหวาน
ครับ อ่า อ่าครับ
เราสามารถวัดค่าความหวานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับในรูปเนี่ยเป็นเครื่องมือ
เป็นอุปกรณ์วัดค่าความหวานป่ะครับอาจารย์
อุปกรณ์ในค่าความหวานเรียกว่าภาคสนามเลยนะครับเราเรียกว่าวัดเปอร์เซ็นต์บิกของน้ำตาล
ครับ
นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังไปวัดค่า พี เอช
ของดิน
พี เอช ของดินในแปลงที่ใช้
ครับ
เอสแมททริกซ์ ด้วยนะครับปรากฏว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสรุปนะครับเมื่อเราใช้
ครับผม
เอสแมททริกซ์ นะครับเปรียบเทียบกับแปลงใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแปลงนี้นะครับพื้นที่ประมาณเปรียบเทียบประมาณหนึ่งไร่นะครับแปลงใช้ เอสแมททริกซ์ ได้ผลผลิตนะครับประมาณสิบสามตัน
ครับผม
นะครับแปลงที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมีผลผลิตแค่ประมาณสิบตันเท่านั้นเองห่างกันประมาณสามตันนะครับค่าความหวานที่เราไปวัดมาได้เนี่ยเรียกว่าเปอร์เซ็นต์บิกนะครับแปลงที่ปุ๋ยเคมีเนี่ยอยู่ค่าความหวานอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความหวานของแปลงที่ใช้ เอสแมททริกซ์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า พี เอช ของดินนะครับใกล้เคียงกันครับอยู่ประมาณ หกจุดสอง ครับ
จุดสองก็แสดงว่า ค่าความหวานเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ
ครับจากเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมี
ครับเพิ่มขึ้นทั้งค่าความหวานและก็ผลผลิตนะครับและที่สำคัญนะครับแปลงนี้นะครับเกษตรกรรายอื่นที่อยู่ข้างๆนะครับขอจอง
ครับ
ซื้ออ้อยอย่าเข้าส่งเข้าโรงงานเพื่อ
ซื้อซื้อพันธุ์ไปปลูกป่ะครับอาจารย์
ซื้อทำเป็น ท่อนพันธุ์เลยครับโอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสรุปอีกทีนะครับว่าการใช้
โอ้โหครับ
เอสแมททริกซ์ นะครับใน ในอ้อยเนี่ยนะครับทั้งหมดนะครับดังตารางต่อไปนี้แล้วกันนะครับการใช้ เอสแมททริกซ์ ในอ้อยเนี่ยครับเราจะฉีดทั้งหมดประมาณสี่ครั้งนะครับ
สำหรับอ้อยที่มีอายุ
อายุเอ่อไม่ยาวมาก
ไม่ยาวมากนะครับ
ไม่ยาวมากนะครับประมาณสี่ครั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยใช้เฉพาะ เอสแมททริกซ์ สูตรหนึ่ง
ครับ
ฉีดเมื่ออ้อยอายุได้สิบห้าและสามสิบวัน
ครับผม
นะครับพอครั้งที่สามและครั้งที่สี่เนี่ยใช้ เอสแมททริกซ์ สูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับห่างกันทุกสามสิบวันแต่ครั้งที่สามครั้งที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยถ้าแปลงไหนมีปัญหาเรื่องของแมลงแนะนำครับให้ใช้ เอสแมททริกซ์ สูตรสี่มาร่วมด้วยแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคพืชให้ใช้
ครับผม
เอสแมททริกซ์ สูตรสามมาร่วมด้วยครับ
อาจารย์ครับสำหรับอ้อยที่ว่าผ่านการเก็บเกี่ยวไปแล้วในช่วงของปีแรกนะครับก็จะแน่นอนครับเกษตรกรบางท่านก็เผาตออ้อยทิ้งหรือไม่อ้อยก็ตัดสวนก็จะเหลือตอไว้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
บางท่านเนี่ยก็จะเอาอ้อยที่เหลือเนี่ยนะครับบำรุงใหม่ปลูกใหม่เอสแมทริกของเราเนี่ยครับจะเข้าไปช่วยอะไรตรงนี้ได้ครับอาจารย์
อืม พอโปรแกรมนี้ใช้ง่ายๆมากๆเลยครับเหมือนกับอ้อยปีแรกเลยเหมือนกับอ้อยยังไงครับเมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจะเผาหรือจะตัดเลยก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็จะทิ้งให้รอฝนให้ฝนตกมาเขาก็จะงอกวิธีการง่ายที่สุดนะครับนับจากวันที่อ้อยเนี่ยครับเริ่มโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับโผล่พ้นดินขึ้นมา
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับก็คือเริ่มแตกยอดอีกครั้งหนึ่ง
แตกยอดขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยนับไปสิบห้าวัน
ครับผม
เริ่มเข้าโปรแกรมของ เอสแมททริกซ์ เลยสรุปง่ายๆคือเมื่ออ้อยงอกขึ้นมาอาจจะเป็นปีสองหรือปีปีสามก็แล้วแต่เมื่ออ้อยงอกขึ้นมาพ้นจากดินแล้วเนี่ยเริ่มเข้าโปรแกรมโดยใช้สูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งนะครับสองครั้งห่างกันสิบห้าวันฉีดเลยครับและหลังจากนั้นเข้าโปรแกรมตามที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนต้น
ครับ ครับผม ครับผม ก็ใช้เข้าโปรแกรมเหมือนตั้งแต่ต้นที่เราปลูกกันเลยครับแล้วก็ผลผลิตอาจารย์
ถูกต้องครับ
เป็นอย่างไรครับอาจารย์
สำหรับอ้อยปีที่สองเนี่ยจะให้ผลผลิตที่มากที่สุดแต่ถ้าเราดูแลดีๆนะครับสองและสามเนี่ยนะครับผลผลิตจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเพราะว่าจำนวนตอที่เยอะ
ถูกต้องครับ
ที่เยอะขึ้นนะครับอาจารย์นะครับ
ครับ
ก็นะครับท่านเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยท่านใดนะครับอยากให้อ้อยของท่านเรียกว่าลำต้นใหญ่ลำต้นโตนะครับน้ำหนักดีได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นรวมถึงค่าความหวานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์
ครับ
เอสแมททริกซ์ นะครับ